สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับ Channel NoCash Gaming นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงข่าวอัปเดตข่าวเนาะมากมายที่ผ่านมาหลายวันแล้ว ผมไม่ได้มีโอกาสมาทำคลิปก็วันนี้จะมาทำคลิปพยายามสรุปเนาะเนื้อหาประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผมหายไปเนาะก็อย่างแรกเดี๋ยวพูดก่อนดีกว่าว่ามีประเด็นไหนบ้าง ก็จะมีตัวละครใหม่ที่จะมาใน Blitz สองตัวเนาะก็คือ Collen Wing อยู่ตรงจอนี้แล้วเนาะหนึ่งแล้วก็ Misty Knight เนาะแล้วก็จะพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับดาวแดง Ultron ด้วยที่จะ add เข้ามาในวันที่ เจ็ดโมงเช้าวันที่ สิบสี่ นี้เนาะดาวแดง Ultron แล้วก็จะพูดถึงผมจะ stream เกมอื่นบ้างแล้วในใน channel นี้เนาะก็เดี๋ยวเข้าประเด็นกันเลยดีกว่า อ่ะ อย่างที่บอกก็คือ Collen Wing กับ Misty Knight ก็คือ สอง ตัวนี้จะสามารถฟาร์มได้ผ่านกิจกรรม Blitz ที่กำลังจะมีในเร็วๆนี้เนาะก็สำหรับผู้เล่นใหม่อาจจะลำบากหน่อยเพราะว่าแต้มพลังไม่ได้เยอะเท่าผู้เล่นเก่าๆเนาะก็อาจจะได้ดาวน้อยกว่าผู้เล่นเก่าที่มีแต้มพลังเยอะๆเนาะก็ขยันขยันปั่นเอาแล้วกันเนาะตามมีตามเกิด อาจจะได้กันสักเนี่ยมันต้องปลดล็อกที่ สาม ดาวใช่ไหมหนึ่งร้อย shard ตรงนี้ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ปลดล็อกที่ สาม ดาวกันนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ในรอบแรกรอบ สอง ต้องได้เนาะส่วน Misty Knight ก็จะเป็น Blitz Release เหมือนกันก็คือเล่นกิจกรรม Blitz เหมือนกับ Collen Wing เลย ซึ่ง สอง ตัวนี้ก็อยู่ในทีม Hero for Hire เนาะก็คือจะเป็นทีม Defensive War Team ก็คือทีมที่เหมาะกับเอาไว้ตั้งรับในตั้งรับบ้านใน Alliance War หรือว่าในเขาเรียกว่าอะไรนะ สงครามพันธมิตรเนาะก็จะมีสถานะพิเศษเกี่ยวกับ War Defense เห็นไหมตรงเนี้ยการตั้งรับที่บ้านก็จะได้สถานะพิเศษมากมายเลย เป็นทีมที่โหดมากทีมหนึ่งผมเคยพูดไปแล้วพูดถึงไปแล้วเนาะในในไลฟ์ที่ผ่านมาล่าสุดเนาะถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูไม่ได้ฟังก็ลองเข้าไปฟังดูเนาะสำหรับไลฟ์ล่าสุดเกี่ยวกับ Hero for Hire ถัดมาดาวแดงให้ Ultron ตรงนี้ ตรงนี้จะอยู่ใน blog post วันที่ เจ็ด เนาะเขาบอกว่าเนี่ยเขาจะ add มาในวันที่ สิบสาม เดือนพฤษภาของเขาในปกติมันจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ reset ของเขาเวลา สี่ห้า โมงอะแหละในเวลาของฝรั่งเขาอะเนาะแต่ส่วนบ้านเราก็เซิร์ฟเวอร์ reset เจ็ดโมงเช้าแล้วก็จะเป็น เจ็ดโมงเช้าวันที่ สิบสี่ ก็จะมี Dark Promotion Credit เข้ามาในเกมเนาะ Dark Promotion Credit ได้มาจากไหนได้มาจากการเปิดดาวแดงปกติเนาะดาวแดงที่ไม่ใช่ Elite โฟร์ Elite ไฟว์ ถึง Elite เจ็ด อะไรเงี้ยไม่ใช่เนาะก็จะเป็นดาวแดงปกติเลยที่โอกาสสุ่มทั่วไปเนาะแต่ว่าตรงนี้เขาบอกว่าเนี่ยจะได้รางวัล Dark Promotion Credit เนี่ย ไม่ใช่รางวัลหรอก ก็คือเราจะเปิดได้ Dark Promotion Credit คูณ สิบ ก็ต่อเมื่อไม่มีตัวละครไหนเป็นตัวพิเศษ โอกาส drop เพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์อยู่ใน orb ดาวแดงณเวลานั้น อย่างเช่น ยกตัวอย่างไงดี ล่าสุด Misty Knight ใช่ไหม ล่าสุด Misty Knight อยู่ใน Red Star Orb อย่างนี้อ่ะ อย่างนี้ Misty Knight ยังอยู่เนาะเราก็จะเห็นว่าเนี่ย drop rate ของ Misty Knight มันคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เขากำลังพูดถึงว่าใน blog post เมื่อกี้ก็คือว่าถ้ามีตัวละคร boost สิบห้าเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย เราจะไม่ได้ Dark Promotion Credit คูณ สิบ เราจะได้ Dark Promotion Credit คูณ สิบ หรือ สิบ เท่าเนี่ย ก็ต่อเมื่อไม่มีตัวละครที่ boost drop rate เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ เนี่ยเขาบอก ten x when a specific character is not featured in Red Star Orb เนาะก็หวังว่าจะเข้าใจตรงกัน หวังว่าผมจะพูดรู้เรื่อง <laughs> ก็นั่นแหละ แต่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาที่เราเราเปิดดาวดาวแดงกันเนี่ย ก็คือเราจะเปิดในช่วงที่มันตัวละครใหม่มันได้ boost drop rate เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะเราก็จะได้ดาวแดงให้กับตัวละครใหม่ของเราได้ง่ายขึ้นเนาะซึ่งทีเนี้ยถ้าเราจะเอาดาวแดงให้ Ultron ผมลืมบอกไว้ว่า Dark Promotion Credit เนี่ย เราเอาไว้ซื้อดาวแดงให้ Ultron เนาะเหมือนกับว่า เหมือนกับที่เราใช้ Gold หรือ Silver Promotion Credit ซื้อดาวแดงแบบอื่นๆ ทั่วไปเนาะเนี่ยตรงเนี้ยใช่ไหมอันเนี้ยคือ Silver อันนี้คือ Gold Promotion Credit แล้วก็จะมี Dark Promotion Credit มาใหม่ ซึ่งเอาไว้ซื้อดาวแดงให้ Ultron กับ Ultimus แล้วก็เนี่ยเข้าเรื่องต่อก็คือเมื่อกี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม เราจะเปิดตอนที่มัน boost สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วทีเนี้ยเราจะเปิดไปเพื่ออะไรอ่ะ <laughs> ถ้าเกิดมันไม่มีตัวละครที่ boost สิบห้าเปอร์เซ็นต์อยู่ เราเปิดไปเฉยๆ เพื่อเอา Dark Promotion Credit ให้ Ultron เงี้ยเหรอ แล้วก็สุ่มดวงเอาว่าเราจะได้ตัวละครตัวใหม่ไหม อะไรงี้เหรอผมว่ามันมันไม่ค่อย work เท่าไหร่เนาะ แต่มันก็ต้องมีได้มีเสียแหละ มั้ง ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่เนาะ Scopely อะไร Fox Neck Boundless อะไรของเขา ก็สำหรับนั่นแหละ ดาวแดงให้ Ultron ก็ในที่สุดก็มาสักทีเนาะสำหรับข่าว เนี่ยแหละอ้อแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือ Silver Surfer จะฟาร์มได้ง่ายขึ้น ฟาร์มนี้หมายความว่าไงก็ไม่เชิงฟาร์มหรอกนะ เป็นเขาเรียกอะไร ได้รางวัลได้ง่ายขึ้นจากไอ้ Raid Milestone ตรงนี้เนาะจากก่อนนั้นเนี่ยณปัจจุบันเนี้ยแหละ ก็คือ Silver Surfer เนี่ยจะได้สอง shard ก็ต่อเมื่อเราเก็บแต้ม raid ได้ถึง Milestone ที่ ยี่สิบแปด เป็นต้นมาเนาะจนถึง สี่สิบ ก็จะได้ Silver Surfer เลย drop ไม่ใช่ drop สิ เป็นรางวัลให้เนาะสอง shard อย่างนี้สาม shard หลังๆ ซึ่งอัปเดตเร็วๆนี้ก็จะทำให้ Silver Surfer เนี่ยได้ง่ายขึ้นก็คือจะขยับ จาก ยี่สิบแปดอ่ะจากอันแรกเป็น ยี่สิบแปด ใช่ไหมกลับขึ้นไปเป็น ลำดับที่ ยี่สิบ Milestone ที่ ยี่สิบ เนี่ยจะได้ Silver Surfer แล้วเนาะเพราะว่า มันได้ยากมาก Milestone ที่ ยี่สิบแปด ลำดับที่ ยี่สิบแปด เนี่ยเป็นอะไรที่ ได้มายากอ่ะเนาะก็สำหรับ Alliance Clan ที่แบบ ที่แบบไม่ได้ใหญ่มากเนาะแล้วก็แบบไม่ได้รันไม่ได้แบบเล่น raid ความยากสูงมาก มันก็จะได้แต้มน้อยกว่าชาวบ้านเขาไม่ใช่น้อยกว่าชาวบ้านเขาน้อยกว่า ไอ้ clan ที่แบบ เล่น raid ระดับยากๆสูงๆเนาะมันก็จะได้แต้มน้อยกว่า แล้วก็ส่งผลให้ได้ Milestone น้อยกว่า ซึ่งก็จะส่งผลให้ได้ Silver Surfer น้อยกว่าไอ้พวกที่โหดๆอยู่แล้ว พวกที่โหดๆอยู่แล้วเนี่ย ก็อาจจะเติมซื้อ Silver Surfer ไปเยอะแล้วก็ได้ ซึ่งรางวัลพวกนี้อาจจะไม่ได้ช่วยเขาเท่าไหร่ นะเพราะเขาซื้อไปหมดแล้วเขาเขาอาจจะแบบเจ็ดดาวตันไปแล้วก็ได้ หรือไม่ก็แบบหกดาวสอง สาม shard อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ช่วยให้เขาเก่งขึ้น อะไรเงี้ยก็การที่ทำให้ Silver Surfer กดรางวัลได้ตั้งแต่ Milestone ที่ ยี่สิบ มาเนี่ย ผมก็คิดว่าน่าจะช่วยให้ผู้เล่นระดับกลางๆลงมาเนี่ย เข้าถึง Silver Surfer ได้ง่ายขึ้น เนาะก็จะได้มีดาว ของ Silver Surfer ใช้กันมากขึ้นเนาะก็ สำหรับ ข่าวสาร Marvel Strike Force ก็ หมดเท่านี้แต่ว่าอย่าพึ่งแป๊บหนึ่ง ผมบอกไปตอนต้นแล้วใช่ไหมว่า <laughs> ผมจะเริ่ม stream เกมอื่น ก็คือเกม Subnautica Below Zero นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปผ่ามขึ้นมาตรงนี้เนาะก็เป็นเกมดำน้ำในต่างดาวเนาะดาวอื่น เป็นกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ เกิดเรื่องราวมากมาย นะผมก็จะเริ่ม stream เกมนี้เป็นเกมแรกใน channel นี้เนาะเพราะว่าผมชอบเกมนี้มากเลย ติดตามมานาน เนาะซื้อมาตั้งแต่ Early Access เมื่อ สอง ปีที่แล้ว เนาะแล้วก็มันจะเปิดให้เล่นตัวเต็ม ในวันที่ สิบสี่ ของฝรั่ง ซึ่งก็คือวันที่ สิบห้า ของเรา เนาะก็สำหรับวันที่ สิบห้า ผมก็จะมา stream Subnautica Below Zero นะครับ บน Channel นี้ก็ ถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็ ฝากด้วยนะครับ ก็ถ้าเหตุผลที่ผม จะ stream เกมอื่นนอกเหนือจาก Marvel Strike Force เนี่ยก็เพราะว่า ผมจะเน้นอัปโหลดคอนเทนต์ของ Marvel Strike Force แบบว่าเป็นเป็นเรื่องๆไปดีกว่า แบบจะไม่ได้อัปเดตเป็น ข่าวบ่อยๆ ทีๆ เหมือน Channel โอ เอ็ม จี หรือ Valley Flying อย่างเงี้ยเนาะมันก็จะมีคอนเทนต์น้อยเนาะในความคิดผม แต่ผมก็จะพยายามคิดคอนเทนต์ให้ออกแหละ <laughs> จะพยายามทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Marvel Strike Force ออกมา ควบคู่ไปกับการเล่นเกมอื่นไปด้วย เนาะก็ สำหรับคลิปวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้แหละเนาะก็ สำหรับคนที่ดูอยู่ทางบ้านก็ ขอให้ปลอดภัยนะครับ ช่วงนี้มหันตภัยโควิดรุนแรงมาก นะก็ สู้ๆครับ <laughs> ไม่ไม่มีอะไรจะพูด นะก็รักษาตัวเองกันดีๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ